สวัสดีครับ ในคลาสแรกของ episode ที่ สาม เราจะมาเริ่มต้นกันที่ Dialogue นะครับบทสนทนาในร้านกาแฟที่สนามบินชางงีครับ นี่คือรูปแบบการเรียนการสอนแบบพิเศษมีเฉพาะใน episode ที่ สาม นั่นก็คือรูปแบบของบทสนทนาคลาสที่เป็นบทสนทนานั่นเองระหว่างผมและผู้คนในสิงคโปร์ episode นี้เรียกว่า Getting Outside เราจะออกไปข้างนอกตามที่สัญญานะครับผมและที่แรกนะครับที่ได้ถ่ายทำคือที่ร้านกาแฟครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้ในส่วนของเรื่องบทสนทนานี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่ได้เตรียมไว้นะครับ ผมไม่ได้เตรียมออกแบบคอร์สมีจุดบทสนทนานี้มาก่อน ฉะนั้นทุกๆอย่างเนี่ยเรียกว่าเกิดขึ้นสมจริงณตอนนั้นจริงๆ มันเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญว่าเออผมพกได้นำเอากล้องที่ผมชอบอันนึงไปนะครับ แล้วเราสามารถถ่ายมันได้พอดี รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆมันน่าสนใจ ถ้าเกิดว่าบทสนทนาต่างๆ ระหว่างผมและผู้คนในสิงคโปร์เนี่ยถ้าเกิดเราสามารถได้อัดในส่วนที่เหมาะสมมาแล้วนำมาถ่ายทอดในแง่ของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษได้ผมคิดว่ามันก็น่าสนใจ แล้วก็น่าจะทำให้นักเรียนได้มีทักษะความพร้อมในการเรียนรู้จากบทสนทนาที่เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันจะต่างกันกับคำศัพท์ที่อยู่ในแค่ในข้อสอบว่าเพราะว่าในบทสนทนาเนี่ยบางคำมันอาจจะมีการกร่อนไปการย่อไป หรือมีการใช้การพูดรูปแบบประโยคที่พิเศษมากขึ้น เฉพาะตัวในตอนบทสนทนามากขึ้น ผมก็ขออธิบายสั้นๆนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะก็ด้านขวามือของวิดีโอนะครับผมก็จะมีซับไตเติลนะครับผมมีคำอธิบายคำพูดในภาษาอังกฤษนะครับผมมีคำแปลนะครับแล้วก็มีคำอธิบายด้วยนะครับในจุดที่น่าเรียนรู้เพิ่มเติมก็จะแปะสิ่งที่อธิบายไปนะครับสีแดงนะครับก็จะเป็นบทสนทนาจากผมสีฟ้าสีน้ำเงินก็จะเป็นของทางคู่สนทนา แล้วก็สีเหลืองนะครับก็จะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมในแง่ของ grammar หรือคำศัพท์ตรงนั้นนะครับและด้านซ้ายมือของวิดีโอนะครับที่เป็นบทสนทนาเพื่อเป็นจุดดึงโฟกัสให้กับนักเรียนเพื่อจะได้มีประเด็นในการฟังนะครับผมก็จะมีคำถามให้ข้อหนึ่งสั้นๆ ง่ายๆนะครับถามไว้ในลักษณะคล้ายกันกับ โทอิค นะครับก็คือเราต้องฟังนะครับจับหาข้อมูลเพื่อมาตอบคำถามข้อนี้นั่นเอง ฉะนั้นแล้วในรูปแบบวิธีการฟังนี้สำหรับนักเรียนที่อยากจะท้าทายตัวเองนะครับก็สามารถปิดในส่วนของซับไตเติลด้านขวามือไว้หรือปิดตาก็ได้นะครับแล้วก็ฟังบทสนทนาแล้วก็หาคำตอบในให้กับคำถามที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับแต่สำหรับนักเรียนที่อยากจะเรียนรู้ควบคู่กับการดูซับไตเติลไปด้วยนะครับก็เรียนรู้ได้หลายแง่มุมนะครับก็สามารถดูด้านขวามือไปพร้อมๆกันกับการฟังได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหานะครับผมหรือจะกลับมาทวนฟังคนละรูปแบบก็ได้ ครั้งแรกอาจจะฟังแบบปิดจอไว้นะครับปิดซับไตเติลไว้เหมือนเป็นฟังอย่างเดียวนะครับเหมือนการฝึกแบบรูปแบบ part ที่สองเป็นการฝึกทักษะการฟังแบบตรงๆนะครับแล้วครั้งถัดไปค่อยมา ฝึกฟังดูเทียบกันกับซับไตเติลก็ได้เช่นเดียวกัน ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า accent ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ คู่สนทนาเป็นคนสิงคโปร์ ถึงแม้ว่าภาษาอังกฤษจะเป็นภาษาทางการภาษาหลักของคนที่สิงคโปร์ แต่เรื่องของสำเนียงก็ต้องเข้าใจว่า Singaporean สำเนียงของคนสิงคโปร์เป็นสำเนียงภาษาอังกฤษอันหนึ่งที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและฟังยากพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทสนทนา accent ที่ฝึกเราได้อย่างท้าทายเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักเรียนที่อยากจะย้อนดูหรือเรียนรู้จดเพิ่มในส่วนของคำศัพท์นะครับ ว่ามีคำอะไรที่พูดถึงไปบ้างนี้สามารถดูได้ในคู่มือเอกสารในคู่มือของนักเรียนนะครับ ก็จะมีพิมพ์จัดพิมพ์ไว้ให้เรียงกันทั้งหมดนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังบทสนทนาแรกกันเลยนะครับผมคำถามสำหรับบทสนทนานี้มีอยู่ว่า How many pieces of dessert had been ordered? How many pieces of dessert had been ordered? มีขนมหวานถูกสั่งไปกี่ชิ้น คำถามง่ายๆครับ คำตอบปลายปิดนะครับ เป็นตัวเลขมีแค่เลขเดียวเท่านั้น โอเค มาหาคำตอบ มาฝึกฟังแล้วมาหาคำตอบกันครับ
Hi. Um, hi. I like um one cup of latte.
One hot latte.
Hot latte, yeah.
Have it here or take away?
Pardon?
Have it here or take away?
Um, takeaway. Thank you very much. You have any dessert or is it only the scone and muffin right there?
Okay.
No, it's okay. I think I'll just have the coffee.
Just a hot latte.
Yeah.
Ah.
Yes.
Uh, six dollar ninety one will be cash or card?
Okay, sure. Sure. Cash. Or do you have Q R scan code?
Uh, what what apps do you have?
Thai Bank.
Thai?
Thai Bank, yeah.
I don't think we have.
Don't think. Okay, sure, no problem. Um, six nine seven six seven one. Thank you very much.
คำตอบของคำถามนี้นะครับคำตอบคือ zero หรือ none นั่นเองครับ ไม่มีขนมหวานถูกสั่งไปนะครับ วิดีโอยังไม่จบนะครับผมเผอิญว่าผมเหลือบเห็นป้ายข้างๆ มีคำศัพท์ที่น่าสนใจอยากนำมาถ่ายทอดในเชิงของคำศัพท์ให้นักเรียนได้จดเพิ่ม ก็อย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะครับ
Hot latte. Okay, thank you very much.